ตื่นเช้ามาก็อยากจะกินบุฟเฟ่ต์เลย จะไปกินที่ไหนดีนะ กินอะไรดีวันนี้ภูมิใจเสนอเนอเนอเนอห้องอาหาร Bangkok Balcony Outdoor หรือจะเรียกสั้นๆว่าใบหยกชั้น 81 ตอนเช้านั่นเอง
โดยตัวบุฟเฟ่ต์จะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 10 โมงเลยนะทุกคนไม่จำกัดเวลาทานอาหารเช้าสูงแบบที่สุดที่ Bangkok Balcony ชั้น 81 ตรวจสอบความอิ่มกับบุฟเฟ่ต์อาหารเช้ากับอาหารนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็น American breakfast เมนูไข่มากมาย ข้าวเหนียวหมูปิ้ง โจ๊กและข้าวต้ม และยังมีน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋และเมนูไทยที่อุดมไปด้วยบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นและยังมีที่นั่งให้เลือกทั้ง indoor และ skybox outdoor และนี่คือ Bangkok Balcony ชั้น 81 ตึกใบหยกครับผม หากตื่นเช้ามาแล้วหิวบุฟเฟ่ต์ไม่รู้จะไปที่ไหน ขอเชิญมาที่ Bangkok Balcony ชั้น 81 ตึกใบหยก 2